ระวังภาวะกล้ามเนื้อสลาย เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ เราจะเจอกับภาวะหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่า sarcopenia หรือภาวะที่กล้ามเนื้อเนี่ยสลายแล้วก็ลดลง โดยมวลกล้ามเนื้อของมนุษย์นะคะ จะมากที่สุดที่อายุ 20-30 ปีค่ะ และเมื่ออายุ 30-40 ปีเนี่ยก็จะค่อยๆ ลดลงนะคะ ในอัตรา 8%ต่อ 10 ปีค่ะ และจะลดลงมากขึ้นในคนที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว มีภาวะอ้วน เป็นเบาหวาน โรคไต ฮอร์โมนผิดปกติ มีโรคประจำตัว หรือมีภาวะขาดโปรตีน ซึ่ง sarcopenia หรือภาวะที่กล้ามเนื้อมันสลายลดลงเนี่ยก็จะทำให้เรามีอาการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ขึ้นบันไดไม่เก่ง ทรงตัวไม่ดี ไม่ค่อยมีแรงที่จะยกของหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเสี่ยงต่อการล้มนะคะ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเนี่ยนอกจากการออกกำลังกายแล้วก็ควรที่จะเสริมโปรตีนด้วย โปรตีนเนี่ยจะมาจากเนื้อสัตว์ก็ได้ หรือจะเป็นโปรตีนที่มาจากพืชหรือ plant based protein ก็ได้ค่ะ เช่น New Rejulife Plant Based Protein นะคะ ที่มีโปรตีนจากถั่วเหลืองค่ะ ซึ่งตัว soybean protein isolate นี้ก็มีงานวิจัยนะคะ ที่บอกว่าช่วยลดไขมันในเลือด อีกทั้งยังมีสารไอโซเฟลโวนนะคะ ที่เป็น antioxidant ช่วยลดอนุมูลอิสระ ซึ่งนอกจากโปรตีนจากถั่วเหลืองแล้วก็ยังมีโปรตีนจากถั่วลันเต้า ข้าว อัลมอนด์ เมล็ดทานตะวัน และเสริมกรดอะมิโนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอโซลิวซีน ลิวซีน วาลีนนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นกรดอะมิโนจำเป็น มีโปรไบโอติก BB536 จากญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อทางเดินอาหารค่ะ 60 มิลลิกรัม และมีอินูลินหรือพรีไบโอติกนะคะ 2,200 มิลลิกรัม อีกทั้งส่วนผสมอื่นๆ อีกรวมกว่า 27 ชนิดค่ะ New Rejulife Plant Based Protein นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งในการเสริมโปรตีนที่ง่ายและสะดวกค่ะ